รู้ไหมครับว่าผู้คนที่กลุ่มหมวกฟางเจอในตอนต้นเรื่องเนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ เด็กผู้หญิงที่เสี่ยงชีวิตเพื่อโซโลตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนะครับและกำลังทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ฐานทัพเรือในเมืองออเรนจ์ตอนนี้ก็มีร้านขายอาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด และก็มีน้ำพุที่มีรูปปั้นชูชูด้วย ส่วนตอนนี้โยซาคุและจอนนี่ทำงานเป็นชาวประมงนะครับในขณะที่เบลแมร์มีอนุสรณ์หินที่หลุมศพของเธอด้วย และการซ่อมแซมบาเลเตเอกเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับมีการเพิ่มเรือใหม่2ลำด้วยรวมถึงเรือดำน้ำขนมหวานที่ชื่อว่าซิสเตอร์อันโกและเรือขยายเตาเทปันยากิส่วนนัสกาซาระเจ้าของร้านขายอาวุธในเมืองลกเทามีโปสเตอร์โซโลในห้องน้ำด้วยแหละในขณะที่นกซองเบิร์ดตกหลุมรักนกนอตเบิร์ดและลูกๆของพวกเขาเนี่ยก็คือนกเวสเบิร์ดกับอีสเบิร์ดส่วนมองบลังคิเกตก็ได้เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่เพื่อค้นหาเกาะแห่งความฝันที่เรียกว่านาครัวกลุ่มโจรสลัดอุซบเดิมทีนั้นเนี่ยได้เติบโตขึ้นด้วยเช่นกันในขณะที่คายะยังคงศึกษาต่อในหมู่บ้านภายใต้การดูแลของดรคุเรฮาอิชิ20ของวาโพได้ขยายเป็นอิชิ100แล้วนะครับและหลังจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ทอนจิตก็กลับมาที่สลิดอีกครั้งหนึ่งมิสเตอร์ไนกับมิสมันเดย์ก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วย